ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มละเอียดทุกปูทุกคนนะครับสวัสดีพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้ครับผมอ่ามื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเฮามีงัวแม่ลูกมาเปิดแบงนะครับเหลืออยู่คมเดียวนะครับผม ก็ช่วงนี้หางัวยากๆนะครับหางัวยากๆราคาพอสิมาเปิดให้พ่อพี่น้องเบิ้งนะครับ ราคาถูกๆครับผมงัวใส่ใหญ่ๆนะครับอ่าที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกผูนะครับผมแม่ลูกผูงัวลูกแรกนะครับ ส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบสองนะครับผมอยู่ร้อยสี่สิบสอง เมืองครับ สูงนะครับ แม่ติดโบสพร้อมนะครับ ติดโบสพร้อม เครื่องดำใจลูกงามๆครับผมนี่ใจลูกแดงก็แม่นะครับ เตรียมเอาไปใส่พอ ไม่ได้เลยครับมัก พอใดนะครับ เบิ้งพอใดไหวกับผสมหลวดครับ ผม ว่าต้องถาเวลานะครับ ทุกมือเนี่ย ความงมความงามบ่ค่อยได้สนใจบันไดนะครับเน้นจำนวนโตนะครับ ผม ครบนี่เปิดแบงค์ในราคาสองหมื่นกับห้าร้อยนะครับผมสองหมื่นห้าร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งฟรีให้พ่อพี่น้องสองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ไก่ไก่ก็นั่นก็ส่งให้นะครับผมโทรมาบอกมาจากันนะครับไก่ก็นั่นก็ส่งให้ได้ อ่า มันไก่กันทักอีดีกับซอยคานูมันกันไปครับบ่ได้เก็บหยังหลายดอกครับผมบ่ได้ตีคารถคือรถขนส่งหลักๆดอกครับ พ่อซอยคานูมันกันไปนะครับผมเฮา จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ตกลงกันได้จัดส่งให้เก็บเงินหนาคอกเทียเดียวนะครับผมบ่มีเก็บก้อนนะครับบ่มีเก็บก้อนบ่มีความมัดจำก้อนค่าน้ำมันก้อนเมตรบาทเดียวนะครับผมบุญชนกฟาร์มเฮา เอาใจซื้อใจพ่อพี่น้องครับผมให้พ่อพี่น้องซื้องัวได้สบายใจที่สุดนะครับทุกมือนี่มิจฉาชีพมันหลายครับผมก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงผู้เฮ็ดดีเพิ่นก็มีนะครับบ่แม่นบ่ได้ว่าเหมารวมนะครับผมแต่ มิจฉาชีพมันหลายอีหลีนะครับเห็นว่างามๆราคา ถึกถือแปดแปดผิดปกตินี่ฟาวกันโอนมัดจำนะครับผมก็นี่ก็ให้ระวังไว้น้ำนะครับถือโกงแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า ผู้ขายแท้เขาบ่หลายหรอกครับห่างร้อยพันหนึ่ง หรือบ่เอาเลยก็มีนะครับยังฟังผมบ่ได้เอาเลยจักบาทนะครับผมเพราะพ่อแม่พี่น้องบางคนก็เป็น มีอายุแน่แล้วก็ลำบากในการที่จะไปโอนมัดจำนะครับใส่แอปธนาคารว่าเปลี่ยนเขาก็เห็นใจนะครับผมตัดปัญหาไปเลย มาตามมาครับโทรมาบอกกันเลยครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับผมพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้น อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหันมาต่อมาครับถารับอยู่หน้าคอกได้เลยครับผมจ่ายเงินเทียเดียวงัวไปหอดเห็นโตงัวแล้วงัวเขาเมื่อทันแล้วนะครับปลอดภัย ปล่อยจกเงินใจ อ่า ก็ซ้ำ เอาใจซื้อความสบายใจให้พ่อพี่น้องแหละครับผมโทรบอกครับสองหมื่นห้าร้อยครับผมพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลครับเบื้องต้นนะครับผมอ่า นี่นะครับ ราคาสิมาเปิดเพิ่มนะครับมีสาวน้อยอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมสาวน้อยรุดมัดจำมานะครับผม ราคาหมื่นหกนะครับราคาหมื่นหกสาวน้อยเก้าถึงสิบเดือนประมาณนี้นะครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ อ่านี่ เนื้อหนังดีครับผมหัวเนื้อหนังดี เชื่องหูนะครับเลี้ยงมาจนหูแล้วคนนะครับ ว่ามียานคนนะครับบ่หืดบ่หัด บ่ต้องผูกก็ได้ครับผมติดฝูงติดมูนะครับ นี่ตัวใหญ่นี่นะครับผมตัวใหญ่นี่อีหลานี่ อีหลาจุบแจงนะครับแยกไปราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาทแต่ขันซื้อไปกับชุดวังหันนะครับชุดแม่ลูกผูผมเอาน้ำแค่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับลดลดให้เลยสามพันนะครับผมอ่า ก็ซ้ำขันตีเรียกซ้ำสามหมื่นสามพันบาทนะครับสามหมื่นสามพันบาท นี่ครับเด็กว่าสามตัวนะครับผมเป็นตัวแม่สองตัวผู้หนึ่งนะครับสี่ยกหรือสี่แยก กะโทรนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับสำหรับเสาร์นี้นะครับผมกะมาเปิดให้พ่อพี่น้องรับชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจน้ำกันโทรเว้ากันครับอ่ามันยังบ่ห่างกันนะครับผมต่อใส่ทุนเจ้าของใส่งบเจ้าของเบิ้งก็ได้นะครับผมบ่ได้ว่ากันนะครับสำหรับเสาร์นี้ก็ฝากไว้สำหรับกับสวัสดีครับ